สวัสดีครับแฟนเพจพี่จ่าพาจ๊วดนะครับวันนี้พี่จ่าพาจ๊วดนะครับจะพาไปสัมผัสกับบรรยากาศความหนาวเย็นนะครับและชมทะเลหมอกในตอนเช้าที่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บอำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
นะครับเส้นทางเริ่มต้นแล้วครับ จากจุดเริ่มต้นไปสู่ห้วยกุ๊บกั๊บนะครับรถไม่สามารถจะขึ้นไปได้นะครับต้อง ใช้รถของน้องนะครับที่อยู่บนดอยนะครับลงมารับนะครับนี่แหละครับ เส้นทางโอ้โหสุดยอดมาก นะครับ นี่แหละครับทรหดมากครับนี่แหละครับ กำลังเดินทางนะครับเข้าสู่นะครับห้วยกุ๊บกั๊บนะครับที่อยู่ยอดเขาสูงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างบนกันว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับเส้นทางครับสุดยอดมากครับก็ฝากแฟนเพจทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าสู่ห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับ นี่แหละครับถนนหนทางครับ นี่ครับสุดยอดมากนะครับ รถ รถยนต์ผมไม่สามารถที่จะขึ้นนะครับด้านบนได้นะครับต้องให้รถของน้องมารับนะครับ ไฮลักซ์วีโก้นะครับ นี่แหละครับเส้นทาง นะครับ นี่ก็เป็นรถที่ไปส่งนักท่องเที่ยวเมื่อกี้นี้นะครับสวนทางลงมานะครับจะฝากรถไว้ด้านล่างนะครับ ก็ค่าฝากรถก็หกสิบบาทนะครับ นี่แหละครับเส้นทางขึ้นทรหดมากนะครับแฟนเพจทุกคนครับ โอ้โหนี่ก็ดินถล่มนะครับ ฝนตกนะครับดินถล่มนะครับ เส้นทางน่ากลัวนะครับ นะครับไปเรื่อยๆนะครับจะดูว่าจากจุดเริ่มต้นนะครับไปถึงที่หมายเราในวันนี้นะครับก็ ใช้เวลานะครับประมาณกี่นาทีนะครับ นี่ครับเส้นทางเป็นบางช่วงบางตอนนะครับโอ้โหสุดยอดครับเส้นทางสุดโหดเป็นอย่างมากครับนี่ครับ นี่แหละครับผมถึงบอกว่าถ้าเราเดินทางมาช่วงหน้าฝนนะครับ เส้นทางแห่งนี้จะทรหดเป็นอย่างมากครับ นี่แหละครับ โอ้เส้นทาง เส้นทางสุดโหดมากนะครับ เนี่ยครับ เริ่ม ด้านข้างนะครับมีแต่เหวนะครับ นี่นะครับเส้นทางนะครับมีแต่เหวนะครับ เหวทั้งนั้นนะครับ อยากให้แฟนเพจมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับที่เรากำลังจะไป นะครับคือห้วยกุ๊บกั๊บนะครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับ นะครับขึ้นมาได้ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรนะครับก็ไม่มี ถนนลาดยางไม่มีถนนคอนกรีตนะครับ ทุกคนก็เห็นนะครับ เส้นทางแห่งนี้เห็นไหมครับด้านหน้าเรามองไปครับโอ้โห มองด้านหน้าครับอย่ากระพริบตาครับ นี่แหละครับเส้นทางฮารุโหดมากนะครับ นี่คือเหวทั้งนั้นนะครับ ไม่ใช่ลงเนินนะครับสองฝั่งคือเหวนะครับ นี่แหละครับ สุดยอดมากครับทุกคนครับ บรรยากาศแห่งนี้นะครับเราไม่ได้เดินหาเที่ยวชมตามท้องตลาดนะครับ เราอยากสัมผัสบรรยากาศที่หนาวเหน็บสัมผัสบรรยากาศที่ นะครับ เราได้สัมผัสแล้วรู้สึกสดชื่นนะครับ ต้องเจอกับอุปสรรคและเส้นทางแบบนี้เท่านั้นครับ ไปเรื่อยๆนะครับระยะทางสี่กิโลนะครับเหมือนเดินทาง นะครับประมาณแปดชั่วโมงครับ นี่นะครับเส้นทางโอ้โหสุดยอดมากครับทุกคนครับ ใครที่ได้ชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ นะครับ เพจพี่จ่าพาจวดเลยนะครับ พี่จ่าไม่ได้พาจวดอย่างเดียวนะครับพาเลาะเที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับให้พวกเราได้เห็นนะครับสัมผัสบรรยากาศกับทุกพื้นที่นะครับอาหารทุกพื้นที่สถานที่ท่องเที่ยวทุกพื้นที่ครับ นี่นะครับเราก็มาถึงแล้วนะครับการเดินทางของเรานะครับก็ เป็นหมู่บ้านนะครับ หลายครัวเรือนพอสมควรนะครับก็หลายครัวเรือนพอสมควรนะครับหมู่บ้าน นะครับของชาวบ้านนะครับก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ นี่แหละครับการเดินทางของเรานะครับการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับก็ อยากมาสัมผัสนะครับกับบรรยากาศนะครับบนยอดดอยบนยอดเขานะครับ เคยเที่ยวแต่ในเมืองนะครับเราขึ้นสู่ยอดดอยแบบนี้นะครับมันก็มีความสุขอีกแบบนะครับ นี่แหละครับเพจพี่จ่าพาจวดนะครับก็พามาถึงแล้วนะครับนี่แหละครับบ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพอถึงที่พักนะครับผมจะถ่ายทำให้ชมบรรยากาศนะครับก็มีร้านค้านะครับเหมือนทั่วไปเหมือนบ้านเรานะครับ นะครับก็มีร้านค้านะครับนี่บ้านซุกกิ๊กนะครับโอ้โหชื่อบ้านน่าอยู่จังเลยครับ นี่นะครับนักท่องเที่ยวก็ นะครับ นี่ก็ทางเลี้ยวขึ้นแล้วนะครับนี่ครับถึงแล้วเรียบร้อยแล้วครับถึงแล้วครับโอ้โหสุดยอดครับ ถึงแล้วนะครับสถานที่แห่งนี้ครับ
นะครับเราก็เดินทางมาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับที่พักแห่งนี้นะครับห้วยกุ๊บกั๊บจะดะโฮมสเตย์นะครับสำหรับนะครับสองสามท่านนะครับเป็นบ้านไม้ไผ่ดั้งเดิมนะครับทั้งหลังนะครับรวมห้องน้ำนะครับก็ ตกคนละนะครับแปดร้อยห้าสิบบาท นะครับท่านละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่แหละครับบรรยากาศนะครับเดินขึ้นมานะครับนี่แหละครับเป็นบ้านไม้ดั้งเดิมทั้งหลังนะครับก็เดินดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแหละครับพี่จาผ้าจวดนะครับผ้ายางเด้อครับเด้อนี่แหละครับ ยางกระดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับไม้ไผ่ดั้งเดิมนะครับเห็นไหมครับโอ้โหบรรยากาศในช่วงเช้านะครับนี่คือบรรยากาศในช่วงเช้านะครับที่ผมถ่ายทำนะครับช่วงเช้าที่แดดออกแล้วนะครับนี่ก็เป็นนะครับห้องนอนนะครับสำหรับสองหรือสามท่านนะครับสามารถนอนได้ครับนี่แหละครับบรรยากาศอุ้ยดั้งเดิมมากนะครับดั้งเดิมมากครับแฟนเพจพี่จ่าพาจวดนะครับก็สามารถมาพักผ่อนที่นี่ได้นะครับที่นี่เน้นย้ำอีกครั้งครับห้วยกุ๊บกั๊บจะดะโฮมสเตย์เพียงท่านละแปดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับมีอาหารเย็นให้นะครับนี่แหละครับอาหารเย็นนะครับมีอาหารเย็นให้ครับแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับก็จะมีหมูกระทะนะครับให้ทานกันครับโอ้โหอย่างอร่อยอร่อยเลย นะครับหนาวมากครับตกดึกมาก็ต้องห่มผ้านะครับนั่งดื่มไปเรื่อยๆนะครับตามสเต็ปนะครับตามสไตล์นะครับเวลานอนนี่เห็นไหมครับนอนตื่นขึ้นเช้าๆนะครับท่านได้เห็นทะเลหมอกสวยงามอย่างมาก นะครับที่นี่นะครับจะดะโฮมสเตย์แห่งนี้ นะครับเป็นสถานที่นะครับที่ติดกับ เขานะครับช่องทางทะเลหมอกผ่านในตอนเช้านะครับท่านจะได้เห็นทะเลหมอกสวยงามอย่างมากนะครับเพจพี่จาผ้าจวดนะครับเบอร์เห็นป่ะครับอุ้ยใครได้มานอนยันเช้าสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้ ท่านจะรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก นะครับนี่แหละครับการเดินทางระยะทางสี่กิโลนะครับเหมือนเดินทางแปดกิโลเหมือนเดินทางทั้งวันครับเพราะเส้นทางทรหดมาก เส้นทางทรหดมากครับในการเดินทางขึ้นมาสถานที่แห่งนี้บ้านห้วยกุ๊บกับนะครับนี่แหละครับฝากแฟนเพจทุกคนเด้อนะครับแฟนเพจผมนะครับเด้อผู้ใดเมืองอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพจพี่จ่าพาจวดนะครับตอนเช้าก็มีข้าวต้มนะครับข้าวต้มไข่ลวกให้นะครับนั่งจิบกาแฟนั่งจิบโอวัลตินนะครับนี่แหละครับบรรยากาศดีมากครับทุกคนครับในตอนเช้านะครับถ่ายภาพนะครับสวยๆนะครับถ่ายภาพสวยๆไว้ไปฝากทางบ้าน นะครับนี่แหละครับสัมผัสบรรยากาศแห่งนี้นะครับที่ห้วยกุ๊บกับเท่านั้นครับที่ห้วยกุ๊บกับเท่านั้นเพจพี่จ่าพาจวดนะครับเด้อพาเดินทางมานะครับนอกที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับนี่แหละครับสถานที่แห่งนี้สุดยอดเป็นอย่างมากนะครับสุดยอดเป็นอย่างมากใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ใครเห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจพี่จ่าพาจวดด้วยนะครับเด้อนี่แหละครับถ่ายทำให้ดู บรรยากาศในตอนเช้าๆหลังจากตื่นนอนนะครับนี่แหละครับพี่จ่าพาจวดก็ได้บรรยากาศนะครับน้องปุ้ยเห็นปะครับ เห็นไหมครับทุกคนครับทะเลหมอกสวยงามอย่างมาก นะครับเก็บภาพสวยๆไปฝากทางบ้าน เก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนนะครับให้ได้รับชมกัน นะครับใครสนใจที่เดินทางมานะครับก็สามารถนะครับ inbox ข้อความหรือเข้าไปติดตามนะครับห้วยกุ๊บกั๊บจะดะโฮมสเตย์จะมีเบอร์โทรติดต่อนะครับสำหรับน้องสาวคนสวยนะครับชื่อว่าน้องรัก นะครับเจ้าของจะดะโฮมสเตย์แห่งนี้นะครับในราคาเพียงแค่แปดร้อยห้าสิบบาทต่อท่านเท่านั้นครับมีอาหารเย็นมีอาหารเช้าแล้วก็ตกกลางคืนมามีหมูกระทะนะครับโอ้โหสุดยอดอย่างมาก นะครับทริปทริปนี้นะครับถึงแม้การเดินทางเราจะไม่ได้ใช้รถยนต์ส่วนตัวของเราขึ้นมาเองนะครับเราใช้รถของเจ้าของที่พักนะครับหรือชาวบ้านในพื้นที่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บลงมารับนะครับเราก็จอดรถไว้ด้านล่างนะครับไม่ต้องห่วง ไม่ต้องกลัวรถหายนะครับเพียงแค่ค่าฝาก หกสิบบาทเท่านั้นครับต่อคันนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับแฟนเพจของผมทุกคนใครที่ติดตามชมคลิปคลิปนี้ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับเพจพี่จ่าพาจวดเนี่ยด้วยครับเด้อนะครับทริปต่อไปนะครับจะเป็นสถานที่แห่งไหน พี่จ่าพาจวดจะพาไปจวดณสถานที่แห่งหนตำบลใดนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เพจพี่จ่าพาจวดในเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อครับเด้อนะครับมีความสุขหลายครับเห็นไหมครับอุ้ยนั่งถ่ายคลิปถ่ายรูปไว้เป็นทีระลึกฝากลูกฝากหลานฝากเพื่อนๆนะครับนี่แหละครับความสุขที่หาซื้อไม่ได้ ความสุขที่ ใครรักใครชอบแล้วเราหาซื้อไม่ได้ ต้องเดินทางมาเองเท่านั้นครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ห้วยกุ๊บกั๊บจะดะโฮมสเตย์สถานที่แห่งนี้รอต้อนรับทุกท่าน ทุกๆวันครับ นี่แหละครับสุดยอดมากนะครับสุดยอดมากครับช่วงเดือนพฤศจิกา ช่วงเดือนธันวาคมนะครับหมอกจะ สวยมากนะครับทะเลหมอกจะสวยมากนะครับให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับให้ทุกคนชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นี่แหละครับบรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับทะเลหมอกกำลังจะจางจากหายพวกเราไป นะครับจะจางหายไปนะครับนี่แหละครับบรรยากาศสุดยอดอย่างมากครับ นะครับบรรยากาศดีมากนะครับบรรยากาศดีมากนะครับใครได้มาเที่ยวที่นี่แล้วผมผมเชื่อว่า นะครับนักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะครับนักท่องเที่ยวหลายๆคนได้มีโอกาสเดินทางมาสถานที่แห่งนี้ ผมเชื่อว่ารอยยิ้มของพวกท่านนะครับจะเกิดขึ้นนะครับโดยที่ ไม่มีใครบังคับอย่างแน่นอนนะครับมีความสุขอย่างมากครับที่ได้เดินทางมาสถานที่แห่งนี้ นะครับ ห้วยกุ๊บกั๊บจะดะโฮมสเตย์ นะครับที่ อำเภอแม่แตงนะครับจังหวัดเชียงใหม่ครับ นี่แหละครับ สวยงามอย่างมากนะครับ บรรยากาศในตอนเช้าๆนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ ติดตามเพจ พี่จ่าพาจวดไว้ในเด้อครับ เด้อฝากติดตามเพจไว้ในเด้อครับ เด้อ